เรือท่องเที่ยว อันนี้ฝนหรือหมอกคะ
บอกไม่อยากครับ
อ๋อมีขนมปังลูกไม่เอาซอสราดขนมปังเหรอ ไม่เอาซอสราดขนมปังเหรอแยมอ่ะ เมื่อยขา ใช่ เอาไม่มีแล้ว จำได้ว่าเคยถ่ายตรงนี้ไง
หนูอยากถ่ายกับเฮีย
เอาไป แม่เดี๋ยวรออาตินกินน้ำเป๊ปซี่แป๊บเดียว ลูกเอาแบบสั่งไม่ได้หรอแบบนี้มันรอนาน
ได้
เอาไป
มาบอกว่าอะไรนะรอแบบไหนนะ
เอาไป เอาเลือกเลย โอ้มันมีน้ำใหม่มาด้วยเนาะ
หนูอยากกินด้วยน้ำลิ้นจี่
เป๊ปซี่ปั่นเนาะ
หนูอยากกินด้วยน้ำลิ้นจี่
เอาปั่นไม่มีหรอเอาปั่นหมด มาถ่ายตรงนี้ลูกกระโปรงดึงลงหน่อยค่ะ หุ่นยนต์ ตัวอะไรบ้างพี่รู้เปล่าวะ อันนี้ถุงมืออ๋อ อ๋อ
อันนี้ทำมาจาก กดปุ่ม
มา โอเค โอเคไป
โอ้เย็นมากเขาเปิด
นี่ริฟอยู่นี่ ตรงนี้เขาเป็นเหมือนโรงเรียนหรอหรือว่าโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่อ่ะน่าจะรวมหมดแล้ว
อ๋อ เออใช่ใช่ดีอ่ะ ดีจัง ทุบกระเป๋า นี่แหละสวย ไหนหันมาโชว์สิ ไม่ใช่หันกระเป๋าไม่ได้หันตัวเอง เออเดี๋ยวส่งให้พี่แอนดูโอเค ขอถ่ายให้ เธอดู อาตินลองแขวนดูดิลูกแขวนดูให้ป้าดู เออ ไหนหันข้าง เออ เอ้า มัน add ไลน์ได้ด้วยอ่ะรูปเอารูปที่ไลน์ได้ด้วย
วิดีโอด้วย
เคสก็ได้ด้วยเหรอ โอเค เอาด้วย เอาด้วยดิ น้องอลินก็จะถ่ายรอบที่8โอเคค่ะ รูปยังไม่เสร็จเลย เคสสแกนให้หน่อย พี่เลิฟถ่ายวิดีโออยู่ สแกนเลยค่ะ เดี๋ยวเอารูปนะคะ เอารูป เอารูป
มาม่าเอามาแล้ว
ไหน ขอโชว์หน่อย เฮ้ย อย่าดึง อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง โอ้ย มาม่าสวยมากเลยค่ะ อุ้ยสวยจังเลย
ดึงออกมาเลยไหม
อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงก่อน เดี๋ยวค่อยไปแยก เดี๋ยวมันขาดนะคะ
ต้องตัด
ใช่ค่ะ
ดึงไม่ได้จะขายไม่สวย
ต้องตัด ต้องตัด
อันนี้ลูกที่8
โอเค น่ารักมาก ออกมาสวยดีนะ
จะเอาลูกที่8
คิ้วตาไม่เท่ากันหน่อยโบท็อก
มีสแกนยัง
สแกนแล้วลูก
พูดเสียงสำเนียงเทพเพราะไหม ไม่รู้บอกไม่อยากถ่ายเลยอะ มันดีทุกอย่างนะ
มันต้องไอ้นี่
มันน่ารักทุกอย่างนะ ถ้าอย่าดื้ออย่างเดียวนะ โอ้โหเลิศเลยเลย เลิศเลยวะ จริง แต่แต่งตัวใส่เสื้อนี้ยังขึ้นยายบอกกี่หนแล้วว่ามันขึ้น
ทางนี้ออกไป
แล้วกางเกงในไม่สวยด้วย
สวย โอเค โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โห แซ่บ นี่จ้า น้องสาวพามารับประทานอาหาร เอาไปเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ โต๊ะด้านในนะจ๊ะ ที่ครัวไม้เนาะ ครกไม้ไม่ใช่ครัวไม้ ในความวุ่นวายนะคะ หาที่นั่งกันไม่เจอ หาที่นั่งกันไม่เจอ หาที่ นี่ยังไม่ครบนี่ยังมาไม่ครบ อันนี้เศษ1/4นะคะ เศษ1/4ยังมากันไม่ครบนะคะ นี่ค่ะ ด้วยความที่ดีนะที่ยังมาไม่ครบ ถ้ามาครบ น่าจะต้องปิดร้าน ทะเลาะกันเรื่องให้ดูผู้ชาย เออนะกูร้อง
แม่ก็ร้องอีกแล้วนะ
โอ้แม่งเอาร้อง หลานแต่งงาน โอ้เอาร้องกันพี่น้องร้องกัน เอาโอ้โอ้ไม่ต้องร้องโอ้ มึงร้องอีกคนนึง
นี่ค่ะ ค่ะจ้ะ เซนซิทีฟ
ตื้นตันตื้นตัน
ออย
อ้อยเลย
ตรงนู้นจะได้แบบไม่ balance แบบไป
นี่บาลาแล้วพี่
เอา
ฉันรุ่นเดียวกับเดียเดียเดอะออยเดียออย
มึงต้องให้ออยข้างหลัง ออยกอดพี่เก๋ไว้
คุณพี่ซีซี
ดูแล้วดูสองนะเอาเหลา
เดี๋ยวไม่มีโต๊ะนะ
ไม่มีโต๊ะ
นี่แล้วถึงนี้พอถึงที่
ครัวทักษิณนี่ดอกต้อนรับไหม
นี่พอถึงที่พอตอนไปล่อโต๊ะให้แคทเลยพวกเด็กน้อยไป ถึงพี่หญิงพี่ใหญ่พี่กลางแล้วก็พี่เก๋อะยืนอยู่ข้างหลังก่อน
เสียมาก
อายุเกินไงไม่ใช่
ให้แคทกันเลย
ยืดตลอด ไม่ฉันด้วยก็ได้นะจะไปก็ได้
หมาไว้
นี่ไม่ให้แคทเดินไปคนเดียวแล้วก็เสร็จทีนี้
ไปเลยพี่คนนี้หนึ่งได้ไหม
<laughs>
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แบบนี้เลย
เอาใหม่แคทลองพูดสิ
ไม่ได้
เอาคุณพี่สอนน้องใหม่คุณพี่สอนน้องใหม่
นาเดีย ไปอยู่ไม่ได้นาเดียไม่ได้นาเดียต้องเป็นเพื่อนพี่แตงอยู่นาเดียต้องอยู่ใกล้พี่ตอนนาเดีย นาเดียได้คุณโอ๊คไงพี่ออย
อ่ะต้องพูดยังไงน้องต้องไปพูดยังไงน้องต้องไปพูดยังไง
แล้วบอกว่าคุณพี่ค่ะช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วย
หัดโต๊ะที่ครัวทักษิณจ้ะไม่ได้จองไป walk in อ่ะ
เดี๋ยวดูว่าแค
มึงพูดสิ
ทจะทำได้ไหม
มึงพูด
แคทความสวยของแคทจะเป็นประโยชน์งานนี้หรือเปล่า ถ้าแคทไม่ได้โพสแสดงว่าแคทไม่สวยจริง
สวยจริงต้องมีผัวแบบนี้
แล้วก็ลูกสาว
ลูกสาว
สวยปลอมปลอมไม่มีผัว ไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำ รุ่นลูกนี่รุ่นพี่หญิงเขามีผัวมีลูกโตขนาดนี้มีใครบ้างไหม ก็ไม่สวย ก็ไม่สวย จบนะ จบนะคะคุณนาง
จบค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่กลุ่มของเราเสียงดังไปหน่อย
อะค่ะข้าราชการไทย
รีบกลับบ้านนะคะอาย
ขอ โทษ
ไม่เราเสียงดัง
ไม่โสดแล้วนะแต่ว่า
ไม่โสดแล้วนะแต่ Happy Birthday ให้ คุณแม่พูดถึงความภาคภูมิใจของลูกหน่อยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องร้องอ่ะ มึงแม่ร้องแล้วแพลวเอากอดมาม้าหน่อยเร็วกอดมาม้าหน่อยโอ๊ย กูจะร้องอีกแล้ว
เขานี่ก็ร้องทุกงาน
ขี้ร้องหนูกินให้เรียบร้อยนะลูกก็ไม่ต้องจิ้มซอสด้วยอะลูก
นี่ดูดิ
โอ้ my god ทำไม เขาบอกว่า ลูก ทำไมอะน้ำตกไม่ไหลอะคะลูกสงสารจังจะถ่ายรูปแต่น้ำตกไม่ไหลแล้วก็แต่งตัวสวยด้วย ไปเล่นดู iPad ดีกว่า รุ่นใหญ่ไปก่อนพี่ออยบอกรุ่นใหญ่ไปก่อนค่ะ อันนี้รุ่นเล็กเหรออันนี้รุ่นเล็ก อันนี้ไฟเขียวมาแล้ว โอ้โหคน คุณแม่พาลูกเที่ยว ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเททุกอย่าง แก้วค่ะชนแก้วค่ะคุณพี่
แก้ตัวเองด้วยเขาบอก
คุณน้องกินเพียวๆเพราะว่าคุณน้องกระเพาะเล็ก
อันนี้ผัว
ก็คือซ้อมเต้นกับลูกอยู่เพลงนี้ ไปที่นั่นอาลิน เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละเขาเรียกผ้ากันน้ำ
หันมาหน่อยพี่เมย์เอาหันมาหน่อย เออได้มากน่ารัก อ้าวต้องเพลงนี้เหรอพี่ออยต้องเพลงนี้เต้นเพลงนี้ต้องเต้นเพลงนี้เท่านั้น มาที่นี่ต้องเต้นเพลงนี้เท่านั้น เออ อ่ะ เต้นยังไงคนหาดใหญ่เต้นยังไงยังหาดใหญ่ยังไง อ้าวเด็กน้องเด็กน้อง เพนเอาเพนเร็ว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  อ้าว แม่ อะไรนี่อ่ะ รักแท้น้องเอ้ น้องน้องแน่กัน เพื่อแท้น้องเออน้องซ่าน้องนาง น้องน้องจริงว่า น้องได้แค่พี่ก็รัก พี่แม่พี่แม่ลุกขึ้นเลยพี่แม่ลุกขึ้นเลยพี่แม่
พี่แอมลุกขึ้นพี่แอมลุก
ได้ทุกเพลง ได้ทุกเพลง เอาเคสเต้นเพื่อนพี่ออยไปวันนี้ เพลงนี้ <laughs> เป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งเขาแล้วแต่เขาเราดีมี
สตังออกไปมู
โอ้โหอยากฮะ
ตั้งสันมาเอง
แต่ว่ามันมีแค่ผ้าม่าสองผืนมันเอามาผืนเดียว
ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะพาแบบผ้าแดงมาจากบ้าน
โอเคโอเค กูเขา นะ เราต้องอับจัมบอับจัมบะอ่ะเอาค่ะเราต้องอับจัมบะอับจัมบะอ่ะอ่ะ คุณพี่ต้องการอะไรตีสองคุณพี่บอกน้อง
เมื่อกี้เขาตั้งถ้วยแล้ว
<laughs>
ตั้งถ้วยมาติกแล้ว
ถามจริงน้องแท้เขา
แท็กมึงตาดีมาก
มีแจกขนมจีนจริงหรอ
จริงเขาแต่
จริงดิ
ที่จริงไม่ได้อยากกินเหล้านะอยากกินขนมจีน
<laughs> อ๋อ
พี่แพลวกินสามถ้วย
ที่มาทั้งหมดนี้คือ
ทั้งหมดทั้งเนี้ยอยากกินขนมจีน
เดี๋ยวคุณพี่ไปกินที่ขนมจีนมาดีเลยสุ
ขนมจีนบ้านลุยสวนค่ะอร่อยมากจังหวัดระนอง
แต่ว่าคุณพี่อยู่กรุงเทพแต่คุณพี่อยู่กรุงเทพน้องอยากให้พี่กินที่ครัวทักษิณ
เอ้ยได้
เออ
พูดเก่งมาก
แต่ว่าครัวทักษิณมันตีสองแต่อีน้อย
สุดยอดทางเปล่า
อีน้อยอีน้อยค่ะ
ให้แค่หนึ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งเราเลยไม่คอมพีท
แท็กเสียงหายแล้วแท็กระวังรถค่ะ
ระวังรถค่ะคุณพี่ไอ้แท้ คุณพี่มอไซค์
ก็สู้สิคะ
คุณน้องอยู่ค่ะคุณพี่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่าไปกลัว
ยัง ไม่ได้กลัวค่ะพี่ 11
อย่าไปกลัวอย่ากลัว
ที่โดนตบ 31 แต่ของเรา 11ของเรา 11ค่ะคุณพี่
เกิดเป็นคนอย่าไปกลัวคนค่ะ ใช่ คุณน้องกับคุณพี่ไปด้วยกันไม่ได้แล้ว
อยากไป
ดูจะพาชนมาสู้กับเขาหมดเลย
คุณพี่กลัวกลัวจะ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 อายเป็นคนมาดี
ไอ้โถมาค่ะ
หากินสิว่าเอาใครเต้นใครเต้นอ่ะ มันมากับผัวจะกลัวว่าอายจะ คอยออกไปหากินสิวันภาษาวิธี
ระวังจ้า
เทสเราต้องไหว เราต้องสู้ ต่อให้หน้าเราจะเอือด เราก็ต้องสู้ค่ะ เราต้องสู้
นี่คอนเทนต์ตลอดเวลาเลยนะ
คอนเทนต์ กูมีคอนเทนต์ลง story ตลอด
โป๊เกิน
ก็ใส่กระโปรงแล้วก็ข้ามฝั่งนี้นะไม่
อ้าวนั่นแหละ ไม่งั้นเราจะไม่มีคอนเทนต์ เราต้องมีอะไรที่ยากๆ เราจะ